本土的实力悍将，获胜选手已经是毫无悬念。主持人宣布，获胜选手是 Winner Red Boxer，红方胜。好了，接下来有请千金小。
นี่น่าจะมันเหมือนกันนะไม่แพ้คู่แรกนะครับผมยอดพัฒน์ครับเอาเดี๋ยวมาดูครับระฆังยกที่หนึ่งสับช่วงที่เรียบร้อยครับ สิบหกปีเท่ากันครับคู่นี้ พานชัยแก้วสำลิด เจอกับอีกอร์ คอนดาตอฟครับนักชกจากประเทศรัสเซีย ดูครับโอ้โหซ้ายล่างดูครับแข้งซ้ายครับอีกอร์ ดูครับฮุกขวาเตะซ้ายครับ ซ้ายเจอขวาครับแหม่ศอกซ้ายครับอีกอร์ เตะซ้ายครับอืม ดูครับฮุกซ้ายจะ ดูครับศอกซ้ายครับอีกอร์ครับโอ้โห แม่ก็ยังรับอยู่ครับทางด้านของพานชัยครับ หมัดหนึ่งสองครับแทงซ้ายกดแทงครับโอ้ย แล้วศอกซ้ายครับโอ้ยโดนเป็นชุดครับพี่พานชัยโอ้ยโดนนับไปแล้วครับ โอ้ต้องบอกว่าพานชัยรับเป็นชุดเลยครับ เอาละครับโดนนับไปก่อนครับ แต่ว่ายังไม่โดนน็อกครับ มาตั้งหลักใหม่ครับเอา แล้วจังหวะเหมือนจะไปแทงต่ำเกินครับทางด้านของอีกอครับ ดูเอาโดนศอกขวาครับอีกอเอาแล้วครับผม พานชัยเริ่มมองเห็นช่องทางทำมาหากินแล้วครับ อาจารย์กิติทองอ่อนครับจับแยกมาครับสับชกใหม่ครับเอาละครับขยับเข้าหาครับพานชัยแต่ว่าหมัดหนึ่งสองของอีกอครับทำได้ดีครับ ศอกขวาครับอีกอ ศอกขวายังไม่ถึงครับแล้วพานชัยเตะขวาสาดออกไปครับ มีถีบขวาครับหมัดแม่แล้วพยายามจะรวบคอครับทางด้านของพานชัย ดูครับหมัดขวาของพานชัยครับเอาโดนเข่าขวาเข่าขวาไปสองดอกสามดอกครับ โดนเหมือนกันครับทางด้านของอีกอครับโอ้เอาแล้วเอาคืนครับอีกอ ไม่ยอมครับ เอาละครับมาดูวงในครับพานชัย แทงขวา แล้ว ยังดันอยู่ครับทางด้านของอีกอครับ ดูพยายามจิ้มขวาตัวเอาพยายามแลกศอกครับเตะซ้ายครับอีกอแล้วเตะขวาคืนครับพานชัยฮุกซ้ายลำตัวจับพลิกเหลี่ยมกลับมาครับโอ้เสียจังหวะล้มลงไปทั้งคู่ครับ เอาละครับเริ่มขยับเข้าหาครับพานชัยกระโดดเข่าลอยใส่ครับจับขาได้ว่าเจอยกเททิ้งลงไปครับพานชัยศอกขวาแรกครับ แล้วล็อกคอครับอีกอแตกพานชัยขวางหน้าแทงซ้าย แล้วไม่ยังดันอยู่ครับพยายามจะตีเข่าซ้ายครับพานชัยแล้วโอ้โหเสียจังหวะล้มลงไปครับอีกอ เอาแล้วครับโอ้โหเจอ ตัดล่างครับทางด้านของพานชัยครับ มาดูต่อครับยกที่สองครับ เดี๋ยวถีบขวาครับอีกอเตะซ้ายครับ แล้วดูครับแม่หมัดขวาของอีกอครับ ขยับเข้าหาครับพานชัยเตะขวาแล้วพยายามศอกกลับครับอีกอ เดี๋ยวกดคอลงมาครับอีกอแล้วเจอแทงซ้ายเจอแทงซ้ายไปดอกที่สองครับแล้วศอกขวาแม่ดอกนี้พลาดครับพานชัย เกือบไปแล้วครับอีกอ เอาละครับเสียจังหวะครับอีกอลุกขึ้นมาใหม่ครับพานชัยขยับเข้าหามีถีบซ้ายดักครับอีกอ กอดลำตัวครับพยายามจะเททิ้งลงไปครับอีกอเอาแล้วก้ม โดนแทงขวาครับเอาหมัดหนึ่งสองลำตัวเอาโดนเหมือนกันครับอีกอ เอาละครับเปิดมายกที่สองนี่ พานชัยเริ่มเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วครับผมเอา ขยับครับอีกอ ดูครับต่อยขวาลำตัวครับเรียบร้อยเลยครับเอาละครับเอานับกลับคืนจนได้ครับพานชัยครับ โอ้โห โดนอย่างอื่นพอว่าครับโดนหมัดพอเลยครับผมทางด้านของอีกอครับ เอาเริ่มเล็งเห็นช่องทางครับเอาหมัดขวาครับพานชัยเตะซ้ายครับอีกอ พยายามตัดลำตัวครับไม่สนครับพานชัย เอาแล้วยกเททิ้งลงไปครับทางด้านของพานชัยครับ เอาละครับผมเริ่มลุกช้าครับแล้วโดนนับครั้งที่สองครับอีกอ เอาละครับยังไปต่อได้ครับกัดฟันสู้ครับทางด้านของอีกอครับแทงซ้ายปักศอกซ้ายครับแต่ว่าพานชัยนี่พยายามเล่นงานลำตัวอย่างเดียวครับ โอ้โห ดูครับตัดลำตัวครับฮุกซ้ายครับล่วงลงไปอีกแล้วครับแล้วโอ้โหพอเลยครับผมทางด้านของอีกอครับ ไม่ไหวครับ